ค่ะค่ะค่ะต่อไปก็ออเดอร์นี้คงเข้าเยอะคงเป็นถึงอาทิตย์หน้านี้คงไม่ว่างเลยนะคะ
กว่า 100 สายที่โทรเข้ามาสั่งซื้อลูกชิ้นยืนกินที่ร้านทั้งลูกค้าในจังหวัดบุรีรัมย์และจากทั่วประเทศทำให้เจ้าของร้านลูกชิ้นยืนกินคนนี้ต้องเลือกที่จะรับสายเพราะไม่มีลูกชิ้นและน้ำจิ้มส่งให้กับลูกค้า ยอดสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้นกว่า 100 เท่าและไม่เคยขายลูกชิ้นได้มากขนาดนี้ตั้งแต่เปิดร้านขายลูกชิ้นยืนกินมานานกว่า 40 ปีคือคำพูดของแม่ค้าขายลูกชิ้นยืนกินในจังหวัดบุรีรัมย์ เธอบอกว่าหลังลิซ่าวงแบล็คพิงค์ให้สัมภาษณ์ว่าอยากกินลูกชิ้นยืนกินหากมีโอกาสกลับบุรีรัมย์ทำให้ลูกชิ้นยืนกินกลับมาได้รับความนิยมจากยอดขายวันละไม่กี่ร้อยบาทเพิ่มเป็นวันละกว่า 10,000 บาท
ใช่เหมือนน้ำทิพย์ที่มาชโลมต้นไม้ที่กำลังจะตายเลยค่ะ ให้เติบโตขึ้นมาแบบทันทีเลยค่ะค่ะ
เห็นว่าออเดอร์เป็นยังไง
ออเดอร์นี่เข้าไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ เข้าแบบรับไม่ทันรับไม่ทันจริงๆจนแบบลูกค้าโทรมาแบบรัวๆรับไม่ทันเลยค่ะ
เห็นว่ามีส่งไปเมืองนอกด้วย
ใช่ค่ะส่งน้ำจิ้มไปออสเตรเลีย ใช่ค่ะ นี่เขากำลังโทรมาติดต่อว่าจะส่งไปอเมริกาแต่เพิ่งติดต่อมาเมื่อวานนี่ค่ะว่าจะส่งไปอเมริกาอีกค่ะค่ะค่ะ
คำขอบคุณที่ส่งผ่านไปถึงลิซ่าทั้งภาษาเกาหลีและภาษาไทยซึ่งชาวบุรีรัมย์ส่งข้อความในงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อขอบคุณหลังกระแสความนิยมในตัวลิซ่าทำให้เศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์กลับมาคึกคัก จากเมืองที่เคยเงียบเหงาเริ่มมีนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่เดินทางเข้ามาโดยเฉพาะในงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินในปีนี้ส่วนใหญ่บอกว่าอยากมากินลูกชิ้นตามรอยลิซ่า ค่ะปกติแล้วนะคะเอกลักษณ์ของลูกชิ้นยืนกินในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยจะต้องให้ลูกค้านะคะมายืนกินที่หน้าร้านนะคะแล้วก็จะมีผักมา เป็นเครื่องเคียงเนี่ยจำนวนมากแต่เนื่องจากความนิยมของลูกชิ้นยืนกินที่มีมากนะคะโดยเฉพาะในงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินเนี่ยทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่ต้องซื้อกลับไปบ้านนะคะบางคนค่ะเดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยนะคะ พี่ขานี่มาจากที่ไหนคะ
มาจากโคราชค่ะ
วันนี้ตั้งใจมา
ใช่ค่ะ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ดูน้องลิซ่าค่ะแล้วก็เห็นพูดถึงลูกชิ้นยืนกินเราก็เลยยังไม่เคยทานว่าจะมาลองดูว่ารสชาติยังไง
กระแสความนิยมในศิลปินเป็นตัวกระตุ้นให้เศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์เริ่มฟื้นตัวและทำให้จังหวัดบุรีรัมย์เปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวก่อนกำหนดในวันที่ 1 ตุลาคมโดยใช้อาหารขึ้นชื่อของจังหวัดที่ผ่านการบอกเล่าของศิลปินระดับโลกมาเป็นจุดขายเพราะตอนนี้ลูกชิ้นยืนกินจากที่เคยมีคนรู้จักเฉพาะกลุ่มกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงทั้งในและต่างประเทศซึ่งแม่ค้าบอกว่าตอนนี้เริ่มมียอดสั่งซื้อลูกชิ้นจากต่างประเทศทั้งในประเทศออสเตรเลียอเมริกาและเกาหลีใต้พจนีย์ ใสกระจ่าง ThaiPBS รายงาน